ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สนับสนุนโดยสบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
เออคุณป้าคะ
อีป้าบ้านป้าแกสิ
ก็หยอกหยอกก็ไม่เห็นต้องโมโหเลยจะรับอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่รับแล้วจ้าฉันสั่งเยอะแล้ว
โอ้โห ข้าวเหนียวห่อเดียวเนี่ยนะเยอะ
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งมีตั้งกี่เม็ดไม่เยอะเหรอเนี่ยแกลองนับดูสิ
เออเยอะก็ได้
หยอกเล่นนะ
ค่ะ
นัดเพื่อนไว้นัดไว้ที่ครัวป้าอ้วนซูเปอร์แซ่บนี่แหละฉันบอกเขาว่าน้ำปลาร้าที่เนี่ยอร่อยมากเดี๋ยวมาฉันจะสั่งให้เป็นสิบเลย
อ๋อ อืมอย่าว่าแต่เป็นสิบเลยค่ะน้ำปลาร้าป้าอ้วนซุปเปอร์แซ่บของเราเนี่ยเป็นร้อยร้อยเมนูแถมอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
เออฉันเชื่อจ้าไปรอก่อนเดี๋ยวสั่ง
จ้า จัดมาเลยค่ะ
เออ
โอ้ยนี่นางผู้
อ้าว
ฉันไปยืนรอแกตั้งนานแล้วเนี่ยแกหายไปไหนมาเนี่ย
ฉันนี่สิรอแกฉันรอแกชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยแกไปไหนมา
ฉันไปยืนรอแกตรงเวลาเป๊ะ
แล้วทำไมเราไม่เจอกันน่ะ
อ้าวฉันจะไปรู้แกเหรอ
ฉันนัดแกที่ไหน
ซอยแปดสิบไง
เออก็เนี่ยซอยแปดสิบฉันนั่งอยู่ร้านป้าอ้วนก็ถูกแล้วเนี่ย
แล้วทำไมทำไมไม่ฉันไม่เจอแกอะ
แกไปรออยู่ที่ไหน
ร้านทำผม
ซอยแปดสิบมันมีร้านทำผมด้วยเหรอ
มีสิเขาก็เขียนตัวเบลเริ่มอะซอยแปดสิบสะไดร้อยยี่สิบ
อ๋อแกก็เลยไปยืนหน้าซอยแปดสิบโอ้ยอีบ้าหมายซอยหมายถึงตรอกซอยสถานที่ไม่ใช่สะซอย
อ้าวเหรอ
เออ
ว่าแย่จัง
อืม
ตกลงจะเซ็ตหรือจะซอยดีคะ
โกรกเลยจ้ะแม่ นี่แกขายน้ำปลาร้าไม่ใช่เหรอโอ้เดี๋ยวก็น้ำปลาร้ามาโกกผมฉัน
ใช่ค่ะ เห็นคุยไม่สนใจ
เมนู
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้